อืมพี่น้อง ปลาแดก
ปูเอาไว้เด้อสิกินเด้อบ่กิน
อืมอืม อืม เขาเศร้าเลยพี่น้อง เขาเศร้ามันเขาเชียงเขาเชียงมันเขาแรง เขามือละครับผู้บาแล้ว มนุษย์หาเงิน
เอาเปียกแตงโมให้หมูนะ หวานดีอยู่แตงโมเราก็ดี แตงโมเราก็หวานดีอยู่ กำลังไงวะ
อันใหญ่อันใหญ่
ท้องดำนี่นะ กำลังไงเหรอ ผมบุรู้สิ
มันถ่วงบ่
ก็เหลือ ต้องคือต้องบ่คือ ต้องบ่หยวดมันใหญ่กลมนะ
บ่บ่ถ่วง
อืม
มันเลยซุ่ม
แต่มันท้องมัน มันคือท้องเดือดมันบ่ท้องเดือดมันคือท้องกลม ผมยาวไปเยอะเลย
มา กินไปเบาไปพี่น้อง แบบไหน เขาก็แซ่บแบบนี้ล่ะ เพราะยังลงมันตักน้ำเย็นมาให้ อยู่ในการกินกับบ่งามคือเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย บอกเขาอยู่ให้ หน้ากระดำปีปี
หมาก็นอนเฝ้าถ้ากินเสียสลอโอ้
มากับแกงหางดึกๆ เอ็มบ่ละผัว
เออกี่ถ้ากินเสียสลอหมดแล้ว
มากินน้ำกันมันเบิดอุ้ย กินไปเว้าไปตัวพะยายลงเพิ่นว่าย่านอีหลาสาวยโสบ่อิ่มบ่ซ่านพี่น้องเอ้ย เบิ่งซอยกันเนี่ยอันความบนแพงเมียเพิ่นน่ะ เบิ่งน้ำนั่นอื้อน้ำลายอื้อน้ำเมียว่าซ่านว่า ซื้อมาเต็มถ้วย กินเมียก็สิอิ่มแล้ว กินพี่น้องเบิ่ง เห็นมาสู้กินกินตัวน่ะ
มือตำกล้วยกินอยู่ ได้กล้วยมาแล้วสิตำกล้วยกินนะ
อืม
นี่ล่ะ
นี่ไป
ซื้อมันก็เย็นตาเด้อ
ได้มาบ่
ฮะ
ได้มาบ่
เออมื้อเช้าน่ะ
อืม
พามาตอนนั้นแล้วก็เลยมาทางพุ่น
นั่นเพิ่นใหญ่เนี่ย เพิ่นเลยลง กินปลาเราไป อยู่สองผัวเมียจ้ะ ฝากมาให้ ซื้อให้น้องถุงหนึง ห้าสิบบาทจ้ะมันดำจับจับ
ถั่วสดเว้ย
หึ
ถั่วดินเราสดกว่า หนึบมันบ่มันมันมันบ่หนึบเลยมันกรอบเลยนะ
เรารัดคิวให้เขาซื้อ
อืม
ขอเดี๋ยวเราอะไร
งานต้องถ่าโดนเลย
อืม ก็คือ
คือเป็นลูกค้าประจำนี่มากินอะไรที่ไหนเนี่ย
เออทำเนี่ย
ให้สิทธิ์คนมาซื้อน้ำเองก่อนเนาะ
อืม
ปลาแห้ง
กินแบบหมูยอจ้ะ
เบิดว่าตอนนั้น
ฮะ
ตอนปลาแดก หาตอนปลาแดกเลย
ฮะ เอาอยู่นี่จ้ะ
กินแล้วตอนเดียวมีตอนเดียว
อืมเป็นเหรอ เราไปเดี๋ยวแล้วเจ้า
อื้อ
อืม
ตอนหมกพริก
น้ำพี่
บ่นี่ ตอนพริกเหรอ
อืม เนื้อมาพี่น้องห้าจะเห็นหนาพ่อใหญ่ลง
รูปแล้ว งะงะงะ เผ็ดเหรอเผ็ด ดำหน้าแดงอยู่ หน้ากระดำเลยเฮ้ย หน้าดำเนี่ย เป่าหน้าดำแล้ว
หน้าข่อยก็อยู่นี่ละพี่น้องนี่ละเบิ่งโดดไทยเทียงไทยหน้าข่อย ใส่ได้ลง อันตาม
อืม
สดตำหุ่ง แซ่บหลาย ร้านตำแซ่บพี่น้องเอ้ยกินอะไรก็แซ่บ ยิ้มบ่
อืมอาปากกวางเออ
มา
อืม
มันโหดหัวเมียพ่อ
โอ้ย โอ้ย ก่อนถ่ายมีแต่พีกอากลาก
ไปสดบางทีพี่น้องเบิ่งมา เอาครับยังไง
เสียดายเสียของ อืม เอา
แซ่บพี่น้อง
มันบ่ค่อยเผ็ดดอก
ฮะ
มันเผ็ดที่แรกเผ็ดมันในมันเหมือนมันเหลือแต่เปียกมันบ่เผ็ดบางที อืมหอนน้ำกลนนะมัน
มันหยัง
มันเผ็ดเนาะมันหอนน้ำกลนเนาะ
อืม
อืมอ๋อมันเหมือน
บ่
ของนะกินเหมือน กินน้ำแข็งไข่หน่อยนะ
เอามือ กินอยู่ตัวเนาะ นี่ฮะก็กินได้สองหน่วยบ่มา ไม่พอกินหน่วยหนึ่งเดียว
เออ เผ็ดนี่ละบีกินน้อยนึง โอ้ย
ญาติกันเลยพี่น้องเหรอตีกันหย่อนใคร
โอ้ยเฮ้ย อ๋อครับ
โอ้แซ่บให้พี่น้องเอ้ย
อืม ร้อยเผ็ด อืมเศร้าเผ็ดมันหันมากินอีกเผ็ดอีกเหรอพอได้บัดเผ็ดดีๆบัดโอ้ โอ้โหหูบ้าเลยบัด โอ้ย
น้ำปลาจากน้ำปลา
เผ็ดหอนๆพริกอันนี้วะ
ฮะ
มันเผ็ดหอนๆนะ
เออ
อืม เผ็ดหอนปากวืบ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 อยู่เว้ย โอ้ย ดับกระหายโดยแป๊บสี่
ผับสีหยังเอากินไข่แดง
เนี่ยมีน้ำเย็นไว้ กินเย็นๆก็เศร้าเผ็ด มือมือ
สิซื้อเดี๋ยวแก้วเยติก
ฮะ
เปิดเก็บความเย็น
คือหรอบ่
มาทำซื้อแล้วเอาไปขายของมันมา
เอาบ่กินบ่นะ
ไข่ไข่ค่ะจ้ะ ให้จัง
ยอมแซ่บ ไข่เขาแซ่บกว่ามื้อนี้เนาะ
หึ
ไข่เขามันมีแต่มันแซ่บว่ะ
อะไร
ไข่เขามันนี่ว่ะ
เออ
อืมมันใหม่ อุ้ยเผ็ดครับ
ปลาพี่น้องนะ อืม แซ่บครับ
ปล่อยอีกจักหน่อยเลยเผ็ด ปล่อยอีกจักหน่อยเผ็ด
เพื่อนจะร่มกินบัก กินบักแตงเบิดปลาอีหล่าสาวยโสเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง แพ้เมียอะไร ไปให้ครึ่งนึง กินไปล่ะ โอ้ย
เผ็ดเนาะ
กินเบิดซะพอไงเอ้ย
ธรรมดา ผู้เฒ่าเฮ้ย คือเล็กหน่อยอะเนาะ <laughs> หน่อย
เพราะว่าแพงเมียแพงเมีย กินไปป้าเมียล่ะ หืม
โอ้แตงแล้วแซ่บอีหลี
หืม
แตงแล้วแซ่บอีหลีว่ะ หวานหอมแซ่บอีหลีว่ะ ยายกินกับข้าวแล้วมันแซ่บมันหวานหอม
สงสัยมีทรัพย์สิไปเฮ็ดพันหมดแล้วเจ็บปัน
หวานหอม
พักแก
แตงแท้ หอมหวาน ไม่โกกวันนี้นี่ ตอนหวานแซ่บ
เบิดละพี่น้อง
โอ้
ขอยอยากซอสดถ้วยสดอยู่ แต่ว่าคนเผ็ด
โอ้
ใส่ขี้ขาด
โหยแสบก้นน้ำนะเจ้า ลองมึงเถอะ มื้อเช้านี่เจ้าแสบนะ
อืม แซ่บแล้วพี่น้อย
เดี๋ยวจะบาดมึงเลย บาดนี่ก็ว่าเถอะ เดี๋ยวก่อนเฮีย วางได้ก็ว่า ขอเวลานอกน้องเลย ไหวแล้ว ขอเวลานอก
ตบท้ายด้วย ไม่แต่ง อืมขอโทษ
ว่าคือดอกเจ้า โอ้เอาเดี๋ยว
เผ็ด
โอ้ย เอ๊ะ
แนวแกเผ็ด กินแล้วเผ็ดเนาะ
เผ็ด
ปลาน่ะสิสดน้ำตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย ข่อยก็พูดไป โอ้เผ็ด ปาด พี่น้อง ผู้ใดสิเลี้ยงข่อยไว้อยู่บ่นี่ ข่อยยังบ่อิ่ม ตบท้ายด้วยบุญเด้อพี่น้องมัน เผ็ด ของฮ้อนปลาเบิด โอ้ย หมากินข้าวแล้วบ่อ้าย
เออหายกินแล้ว กินแล้วปั่นไงแล้ว
เมียนซากก่อนพี่น้องเอ้ย น้ำแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า